แต่พระอาจารย์มองว่านี่เป็นการตื่นรู้ในระดับพุทธิปัญญา คือเป็นการตื่นรู้ของสมอง เป็นการตื่นรู้ในระดับเหตุผล ซึ่งการตื่นรู้ระดับนี้เกิดขึ้นได้ กับใครก็ได้ แต่ว่าจะยังไม่นำไปสู่การ เปลี่ยนสถานภาพจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล
การตื่นรู้นี่ รูปแบบ ในความรู้สึกของผมก็คือการรู้จักตัวเองอะ พอเราหลับไหลปุ๊บเราไม่รู้จักตัวเองเลย คือธรรมดาเราเหมือนกับหลับอยู่ เราไม่ค่อยสนใจตัวเอง เราไม่สนใจว่าเราเป็นใครเราไม่สนใจอะไรเลยเกี่ยวกับตัวเราแต่เราสนใจข้างนอกเป็นส่วนมาก สนใจ ดาราสนใจนักร้องสนใจแฟชั่นสนใจงานสนใจ หาเงินสนใจอะไรต่างๆเยอะแยะมากภายนอกแต่เราไม่เคยสนใจตัวเองเราก็ไหลไปตามสังคมบอกว่าคุณต้องทำงานหนักนะต้องมีเงินนะ เราก็ไปทำงานหนักแล้วก็มีเงินทั้งๆที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วได้อะไร ทำไปเพื่อใครเราไม่เคยถามตัวเองตรงนี้ ฉะนั้นการตื่นขึ้นเนี่ยก็คือ ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลมาถามตัวเองว่า ทำอะไรอยู่เนี่ย
เราหลงความคิดเนี่ยที่หนึ่ง เออไม่รู้ว่าอยู่ในกองขยะแห่งความคิด
โอ้โฮ
คัดแยกขยะไม่เป็นเว้ยเขาอุตส่าห์สอนให้แยกขวดแยก <laughs> เราไม่แยกไงว่าความคิดนี้เป็นความเชื่อหรือเป็นความจริงอ่ะไม่แยกอีก
เออ
เราไม่คิดไม่ไม่คิดว่าความคิดนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นความคิดที่ต่อยอดหรือเป็นความคิดที่ด่าไปข้างหลัง เนี่ยหนึ่งแล้วนะเนี่ยหนึ่งแล้วนะอันที่สองหลงอารมณ์
อดีต หลงอารมณ์
ไอ้ความคิดเนี่ยมันก็ส่งผลต่ออารมณ์ถูกไหมแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้อารมณ์อะไร
ใช่ อืม
คือตอนที่เครียดประสาทกินเนี่ยก็หยุดคุยกับลูกกับผัว
อืม
ไว้ก่อนอย่าเพิ่ง จี๊ดอย่าเพิ่งวีน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบวกบวกเข้าไปอีก
เออนี่ไม่เห็นไง
เออเออ
ก็มีหลวงพ่อครูบาอาจารย์ ของไทยก็พยายามสอนเรื่องดูจิต
ค่ะ
ก็ไม่ดูกันอีก
<chuckles> ไม่รู้ดูยังไงอาจารย์
ก็ไม่รู้ไม่เคยเรียนอ่ะ
เออเออไม่ได้เรียนก็เลยไม่รู้เออถ้าเรียนก็จะรู้
ผมไม่เรียนอ่ะ ถ้าเรียนก็จะตื่นรู้เฮ้ยโกรธเนาะ
เออ ให้เวลาตัวเอง
ให้เวลากับตัวเองได้ เราก็จะเห็นตัวเองมากขึ้นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า มันยากมากสำหรับคนปัจจุบันที่จะให้เวลากับตัวเอง เราให้เวลากับสิ่งอื่นได้ตลอดเวลาแต่เราไม่กล้าที่จะให้เวลากับตัวเอง ความเข้าใจไม่ได้เกิดจากการอ่านและการฟังครับ ความเข้าใจไม่เคยเกิดขึ้นจากการอ่านและการฟัง ความเข้าใจเกิดจากการเผชิญการลงมือทำเท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่คนไม่พูดถึงเลยในปัจจุบัน
ตัวที่สองตัวนี้น่ากลัวมากเลย <coughs> ลูกอีช่างถาม
อืม
ลูกอีช่างสงสัย
อืม
<laughs> เขาเรียกวิจิกิจฉา
อ้อ
สงสัยแม่งทุกเรื่องมนุษย์เราชอบตั้งคำถามแต่มักจะไม่หาคำตอบ
เออ อันนี้จริง ถามไปเฉยๆลอยๆ
ต่อมาหลวงพ่อเทียนก็เลยตัดสินใจหักดิบว่า ถ้าเรายังคงเป็นไปในทิศทางนี้เนี่ย ชีวิตก็คงไม่ได้ดีไปกว่านี้ จึงตัดสินใจออกจากบ้านแล้วก็บอกภรรยาว่าถ้าไม่บรรลุธรรมไม่กลับบ้าน จากนั้นก็ออกไปแสวงหาครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้ววันหนึ่งท่านก็เกิดการตื่นรู้ครั้งสำคัญ ซึ่งเป็นการตื่นรู้ที่แท้จริง ขึ้นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านนะ นั่นก็คือในขณะที่ท่านกำลังปฏิบัติอยู่ แมงป่องแม่ลูกอ่อนมันก็หล่นจากชายคาตกลงบนขาของท่าน ถ้าท่านขยับท่านถูกต่อยแน่ ทั้งตัวแม่แล้วก็ลูกก็ยั้วเยี้ยไปหมด ท่านก็เลยนิ่ง อยู่กับปัจจุบันขณะ จู่ๆนาทีนั้นเองจิตของท่านก็หลุดพ้นเป็นอิสระ สว่างโพลงขึ้นมาอีกครั้งนึง หลังประสบการณ์คราวนั้นท่านเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งอย่างสิ้นเชิงและกลับบ้าน นั่นก็คือการตื่นรู้ที่แท้จริง เพราะนับจากวันนั้นท่านเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชนทันที แล้ววิถีทางของท่านหรือวิถีชีวิตของท่านทั้งหมด ก็กลายเป็นวิถีชีวิตในอีกแบบหนึ่ง ท่านไม่สามารถกลับไปคิดแบบเดิมพูดแบบเดิมและใช้ชีวิตแบบเดิมได้ ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจบวช แล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาตามแนวทางของท่าน ที่ท่านเรียกกันว่าเป็นสมาธิแบบเคลื่อนไหวเป็น Dynamic Meditation ฉะนั้นการตื่นรู้ครั้งที่สองนี้เป็นการตื่นรู้ที่แท้จริง ซึ่งกระบวนการตื่นรู้แบบนี้เราเรียกว่าเป็นกระบวนการตื่นรู้ผ่านวิปัสสนาวิธีทำให้ท่านเกิดวิปัสสนาญาณ และก็เกิดการเห็นแจ้ง อันนี้คือการตื่นรู้ที่แท้จริง
ปัญญาตัวนี้เขาเรียกปัญญาญาณ ญาณทัศนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า wisdom intuition ปัญญาตัวนี้ไม่ได้มาจากความรู้หรือความคิด ปัญญาตัวนี้มาจากสัจจะ ก็คือความว่างสุญญตานั่นเอง เขาจึงเรียกว่าดำรงอยู่อย่างตระหนักรู้ ปัญญาที่เกิดจากความว่างเนี่ย มันจะหยั่งลงสู่ศูนย์กลางกายเรา มันจะหยั่งเป็นฐานเลยนะ แต่นี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ย เราจะรู้เลยว่าก้นบึ้งของใจเราเนี่ย สงบนิ่งเฉย สงบเงียบ ตัวนี้มันมีฐานของปัญญาที่รู้ความจริง
ในฐานะพิธีกรเนี่ยมันก็ต้องอธิบายความคิดของเราแล้วก็เรื่องราวต่างๆของรายการใช่ไหมครับ ตอนแรกก็อธิบายแบบว่าฉาฉานนะครับ เพราะเราก็คิดว่าเออเราก็ศึกษาอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะมาครับเออแต่จนกระทั่งที่ได้ไปสัมภาษณ์ท่านโกเอนกาครับที่อินเดีย แล้วก็ผมถามผมถามเยอะมาก เพราะผมข้องใจ แล้วผมก็ ผมไม่ผมไม่ได้เห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยถามเกี่ยวกับความคิดเยอะมากเลยแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วถ้าอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะยังไงต่อครับ ซึ่งคำตอบของท่านมัน เรียบง่ายมากแล้วก็ย้ำอยู่แค่คำตอบเดียวเลยครับว่า คุณไปปฏิบัติ แค่นี้เลยฮะแล้วก็ ท่านแทบไม่ตอบอะ แล้วก็ตอบแบบนี้